ป๋อ ณัฐวุฒิเก็บกวาดบ้านค่ะ เรียกได้ว่าเป็นดาราพิธีกรอีกหนึ่งคนที่ทุกท่านรู้จักกันดีค่ะสำหรับหนุ่มป๋อ ณัฐวุฒินั่นเองสำหรับพระเอกดังคนนี้เนี่ยโพสต์คลิปขณะที่กำลังเก็บกวาดกระจกที่แตกกองอยู่บนพื้น พร้อมกับเล่าว่าเหตุนั้นเกิดจากที่กระจกห้องน้ำซึ่งลักษณะเป็นบานสูงแตกหล่นใส่ โดยเขาอธิบายรายละเอียดไว้ ข้อความบอกไว้อย่างนี้ค่ะ เฉียดไปนิดเดียวกระจกห้องน้ำสูงเกือบชิดฝ้า ทั้งบานแตกหล่นใส่หัวดีนะที่เราไม่เป็นไรลูก เรียกได้ว่าแคล้วคลาดปลอดภัย โดยหนุ่มป๋อยังบอกอีกว่าอย่าหาทำนะครับ อย่าซ่อมเอง ผมเนี่ยผิดเอง คิดน้อยไปหน่อย ดีนะที่ใช้กระจกนิรภัยไม่งั้น game over แน่ เรื่องกระจกต้องให้ช่างทำนะครับ อย่าทำเองโดยเด็ดขาด งานนี้ทางทีมงานเองเนี่ยก็ต้องขอเป็นกำลังใจและขอให้ใช้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งเรื่องสำหรับหลายๆคนค่ะ